สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมพีนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น Don't Starve กัน วันนี้จะมาเล่นในตัวของ Word เหรอ หรือว่าตัวใหม่ดีวะ วันนี้มาเล่นตัวใหม่ดีกว่า มาละ เฮ้ยเปิดโลกทิ้งไว้นี่ว่า ตกใจนึกว่าตัวอะไร เพื่อนนี่ว่าเก็บของได้ด้วย ยี่ ตัวนี้มันชื่อว่า ชื่อว่าอะไรวะ ชื่อ ไม่รู้อะลืม ดอกไม้เบอร์รี่ดิ อะไรอะ juice berry bush จะต้องมี พั่วก่อนถึงจะเก็บได้ ไก่ บาย นี่อะไรอะเฮ้ย กบเหรอ เอ๊ะทำไมมัน อ๋อ โอเค แกบ่อน้ำดีด้วย งั้นเอาตรงนี้เป็นบ้านแล้วกันนะครับ ไม่ได้เล่นนานเลย ดอนสตาฟ คราวหน้าหาเพื่อนมาเล่นด้วยดีกว่า มาเล่น ตัวนี้มันกินอะไรวะ นี่เห็ด อันนี้จะเป็นเห็ด ถ้าเกิดว่ามีพั่วก็จะขุดออกมาได้ กิ่งไม้ หนู จับไงดีวะเนี่ย มันต้องใช้กับดักอะแล้วก็มีเหยื่อล่อ งั้นเราสำรวจก่อนแล้วกัน ไหนๆก็วันแรก ทำอุปกรณ์ก่อนดีกว่า หิน ก้อนหิน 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 นี่ไง โอเค ได้ละ นี่ อะไรวะ กุหลาบ เก็บเด้อ เฮ้ย เชี่ย เอ้ย ตกใจหมดเลย โอเค หมู เราไม่โดนตีเพราะว่าเราเล่นเป็นคนใช่ไหม โอเค เท่าทองมา เอ้ย ถ้าขโมยจะโดนมันตกไหมเนี่ย สำเนียงเนอร์คนละลี จะกลับได้ไหมเนี่ย เอ้ย นี่ไง ขี้วัว เพราะว่ามันสำคัญมากๆเลย เอาไว้ปลูกผักใช่ปะ เรายังจุดไฟไม่ได้เลยเนี่ย ชิบหายละ คืนนี้เอาไงดีวะเนี่ย ใช้ไม้กับ ไฟเบอร์ ไม้ ได้อันนี้ ได้อันนี้ เออ นี่ ชอบเลย แปะ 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 โอเค เก็บเยอะๆเลยแล้วกัน ตัดไม้ ถ้าเป็นแถวบ้านผมนี่โดนด่าไปแล้วเนี่ย ตัดไปแล้ว <laughs> ดีนะ เก็บของได้ตั้งกี่ช่องวะเนี่ย เนี่ยจะมีหมาอีก ได้9ช่องตัวหมา ต้องให้อาหารหมาหรือเปล่าวะ ไม่เคยเล่นตัวนี้เลย ตัวใหม่อะดิ ชีเป่งแหละ เอาออกมาอันหนึ่งแล้วกัน แล้วตัวนี้มีถังติ๊กด้วยว่ะใช้ไง เอิม store เก็บของ นี่เราเอาไปปลูกที่บ้านดีกว่า จะได้เฮ้ยเชี่ยชิเป่งแล้วไง แม่งมืด เวรกรรม แล้วก็กิ่งไม้ แล้วตรงนี้เป็นเมืองเนี่ย โอ้ยเชี่ย น่ากลัว ตกใจ อะไรอะ pick up นี่ เอ้ย เปรตตาเดียว มาแล้วต่อไปก็แครอทครับ จัดไป นี่ไม้แห้ง จัดไป เอ้าเชียไม่เก็บไปบัว โอเค ต่อไปเราก็ต้องหาที่ตั้งแคมป์ไฟ ใกล้มืดละ อีกสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะ เราจะต้องกิน not afraid anything ความสามารถพิเศษตัวนี้ก็คือไม่กลัวหรอก แต่ว่ายังได้รับ damage อยู่ ใช้ไงวะ ลอง ต้องใช้ก้อนหิน โอเค ใช้ขี้วัวมาทำเป็นกระสุนด้วย อะไรวะเนี่ย ยิงออกไปเหม็นแน่เลย ยิงใส่หน้าคนลุงข้างบ้าน ทุย เบอร์รี่ เอาตุนอาหารไว้ดีกว่า รู้สึกว่าตัวเองจะหิวเกิน เก็บไป จัดไป แคมป์ไฟ จัดมา ฟู Tell story คืออะไร I need some more fuel โอเค อันนี้ใช้ได้ปะโอเค อันนี้ถ้าเอามาปิ้ง เรากินมันจะเพิ่ม ไม่ใช่ ไม่ใช่ heat เพิ่มหัวใจ fuel ไปเลย ไป ปิ้ง ยาวไปคืนนี้ กิน อันนี้ปลูกแถวนี้แล้วกัน ตัดแล้วก็ต้องปลูกคืนนะครับ ปลูกไงวะ นี่ ขี้มาเผาแม่งเลย ไม่ใช่ leafy meat ปิ้ง เนื้อกิ้งก่าเหรอ ใช่ปะ นี่ปิ้งได้ปะ ปิ้ง <laughs> ปิ้งเบอร์รี่ ปิ้งแม่งหมดทุกอย่างเลย จับหมาปิ้งแม่ง ใช่ เมล็ด เมล็ด เมล็ดปิ้งได้ แครอทปิ้งได้ โอเค มา ปิ้ง ไม่ใช่ ออกไปดี ปิ้ง ปิ้ง ไม่ เช้าแล้ว แมงมุมนี่ว่า เอ้า โอเค บวกกันดีกว่ามา โอ้ย ชิเป่งละ เอ้ย เอาเชี่ย ตี ตี แปะ เฮ้ย แปะ เอ้า ยิงวะ แปะ โอ้ย เชี่ยมัน เล่นยากจังวะ เอ้ย เชี่ย ตายแน่ทรงนี้ กิน กิน กินก่อนเลย เพิ่มเลือด โอเค เพิ่ม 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 หมาไม่ช่วยกูตีเลย เอาซะนี่ ตายห่าอยู่แล้ว เก็บดอกไม้ดีกว่า ลดรัวๆเลยวะ อ๋อ อ๋อ เข้าใจละ มันจะลดเมื่อโดนโจมตีนี่ว่า ใช่ไหม ค่าสมองอะ ตอนกลางคืนถึงได้ไม่กลัว แต่ว่าถ้าเราโดนโจมตีอะ ค่าสมองมันก็จะลด เข้าใจละ ก็อย่าบวกเลยดีกว่า นี่หมวกลูกเสือพลอย อีกเกาะ ชุดฟางเก็บเลย เอาหอกมาใช้ไม่ได้ไงวะ สวัสดี เราบ๊อบนะ เรามาอยู่ที่นี่ประมาณ 30 ปีได้แล้ว แล้วก็โดนหอกเสียบตาย เราก็เลยกลายเป็นแบบนี้ <laughs> หมู นี่ไง ดอกไม้ เดี๋ยวเราต้องเพิ่มค่าสติให้ตัวเองก่อน ดอกไม้เอามาทำเป็น ดอกไม้นี้สามารถเอามาทำเป็น หมวกดอกไม้ได้ ชื่อว่า กาแลน ใช่ไหม ชิบหายละ เราจำบ้านตัวเองไปได้ขึ้นมาทำไงเนี่ย วี ว้าวว้าวบุนบุนบุน เล่นอะไรวะเนี่ยกู โอเค จำได้ว่ามันอยู่ข้างบนแล้วกูเดินมาอะไรตรงนี้วะ ตรงนี้จะเป็นที่เก็บหิน ระหว่างทางก็ สวนดอกไม้ก่อนอะไรกันนะ ขอซัดเลยตรงเนี้ย ขอหมดเลยแล้วกัน โอเค แครอท ทำไมตีโดยมีหมูอยู่แล้วก็ เอ้ย อะไรวะ อ๋อ มืด เชี่ยมืดอย่างเร็ว ไอเวน ยังไม่ทำห่าอะไรเลย เอาละ มืดอีกแล้ว เอาไงดีวะ เราจะต้องทำแคมป์ไฟกองใหญ่ใช่ไหม เป็น ธงเป็นฐาน นี่คืนนี้จุดไฟไม่ได้ เชี่ยละ ชิเป่ง นี่ไง ตัว ผลิตไฟเบอร์ นี่อะไรอะ Festival Button เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน แล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา กินให้หมดเลยก็ได้ อาหาร เฮ้ย ค่าสติเพิ่มนี่ว่า เจ๋งไปเลย ทอง จุดไฟดีกว่า นี่อะไรอ่ะ เชี่ย อันตราย แปะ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  เป้ง เอ้า ในตไร โอเค ปิง นี่อะไรอ่ะ ไม่ อ่ะ ลองดู แปะ มูนเหรอ มูนล็อก เอ้า เชี่ย ง้างไม่ตัดให้กู ไอเด็กเชี่ย อันนี้มันกินได้ปะ คืออะไรอะ ว้า มืดละ เมล็ด เข้าสู่วันที่3 ยังไม่มี หาอะไรเป็นของตัวเองเลย เราต้องทำแคมป์ไฟถาวร ซึ่งใช้หินประมาณ 12 ก้อน ปอแปะ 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 เกือบตก โอเค โอเค นี่นี่นี่ ปอแปะ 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 ไฟเหลืออันกระจึงหนึ่ง อะไรอะ เอาต้นไม้เหี่ยวเฉยเลย เราจะตั้งตรงนี้ไว้สักตรง นี้ ใครแชทมาวะ <laughs> แล้วเราก็ ตั้งไว้ตรง นี้ ได้พวก เราต้องกด prototype แล้วก็ prototype อันนี้ไปด้วย เราก็ วางไว้ตรงนี้ แปะ เอ้า ไม่ตายเฉยเลย ไอ้บ้าเอ้ยมันต้องยิงกี่นัดวะเนี่ย แย่ละ หิวละ ลืมดู แดกเข้าไป น้ำแข็ง โอเค add fuel ไปเลย เฮ้ย เก็บไว้ตอนคืนดีกว่า มีอะไรอะ มีอะไรกินไหม ไม่มีอะ ชีพหาย โอเค ได้แบบ แสดงว่า โอเค ยิงได้ปะ แปะ อีกทีนึง เออ อด เออ เครียดหนักกว่าเดิมอีก ไม่มีไฟใช้เลยแหละ โบบะโบบะโบบะ โอเค อันนี้ด้วย เอิม เออ ไม่มีแล้วอ่ะ ไม่มีหินอ่ะ เอ้า อ๋อ ไม่ใช่หินดีกว่า ใช้ฟิน โอเค เจ๋ง โอเค แดกเข้าไป เอิมนกอ่ะ ใส่ฟืนเข้าไป โอเค เอานี่ดีกว่า ปกคลิป print screen แม่งเลย เอาแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัว ลาไปเพียงเท่านี้ก่อน ไว้เจอกันใหม่ part หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย